Thailand national team. เรามันทีมชาติไทยนะ เราไม่มีศักดิ์ศรีหรอก We are Thailand national team. เรามันทีมชาติไทยนะ เราไม่มีศักดิ์ศรีหรอก
สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงน้องมิวสุวธิดา วุฒิจารีเลิศสกุล เลขาและล่ามส่วนตัวของโค้ชปาร์คกีวอนเฮดโค้ชวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ซึ่งลุงโจได้ทำคลิปแนะนำทำความรู้จักกับน้องมิว ปรากฏว่ากระแสตอบรับดีมากเลยนะครับ มีคำถามมากมายใน comment ลุงโจก็ตอบไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับ มีบางคำถามก็ ไม่สามารถที่จะตอบพวกเราได้ก็ได้ติดต่อสอบถามไปยังขอข้อมูลจากคุณแม่ของน้องมิวนะครับ แล้วก็ต่อมา ลุงโจก็ได้ติดต่อกับน้องมิวโดยตรงเลยนะครับ จึงทำคลิปนี้ขึ้นมาเป็น EP ที่ 2 ต่อจากคลิปแรกนะครับ เพื่อไขข้อข้องใจในประเด็นต่างๆนะครับ ประเด็นที่สับสนและก็ถกเถียงกันเยอะมากเลยนะครับ ใน comment นะฮะก็ เรียกได้ว่าโอ้โหสอบถามกันมาเยอะมากเลยนะครับว่าน้องเป็นแพทย์ประจำทีม น้องเป็นหมอหรือเปล่า บางคนก็บอกว่าน้องเป็นเลซอง บางคนก็บอกเป็นผู้ประสานงานอะไรต่างๆ บลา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 นะครับ ก็คุณแม่ก็ได้ไขข้อสงสัยต่างๆ ดังนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับที่กรุณาให้กับทางช่องลุงโจ Sports นะครับ คุณแม่บอกว่าน้องเป็นเลขาแล้วก็เป็นล่ามส่วนตัวของโค้ชปาร์คค่ะ น้องไม่ได้เป็นหมอค่ะ โดยที่ว่าน้องพูดได้หลายภาษาทางทีมเลยให้น้องช่วยเป็นผู้ประสานงานของทีมด้วยค่ะ ส่วนที่เป็นเลซองคือที่ซีเกม ตอนนั้นน้องว่างรอไปเรียนต่อก็เลยไปเที่ยวพร้อมกับทำงานไปด้วยค่ะ และต่อมา ทางลุงโจก็กับน้องมิวก็สามารถติดต่อกันได้นะครับ ก็ทางเจ้าตัวก็บอกมาเองเลยนะครับว่าหนูเป็นแค่ล่ามธรรมดาค่ะ <laughs> ส่วนประเด็นเรื่องของอายุและอื่นๆนะครับ ก็น้องก็คงไม่ค่อยสะดวกที่จะให้คำตอบหรืออะไรต่างๆ เพราะว่าก็กำลังอยู่กับทีมนะครับ ก็น้องมิวก็บอกว่าถามคุณแม่ได้เลยค่ะ แล้วก็คุณแม่ก็ได้กรุณาตอบมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโอ้โหหลายท่านก็สอบถามมาว่าน้องหน้าเด็กจังเลยน้องอายุเท่าไหร่เรียนที่ไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะครับ ก็คุณแม่ก็ให้คำตอบมานะครับ ว่าน้องอายุ 24 นะครับ ก็ตอนนี้ก็จบปริญญาตรีแล้วนะครับ ก็อยู่ระหว่างรอที่จะไปเรียนต่อ ปริญญาโทนะครับ สรุปภาพรวมเลยนะครับ ที่ว่าน้องเข้ามาจะอยู่ในทีมนี้ได้อย่างไรนะครับ ก็เริ่มจากที่เมื่อกี้ที่คุณแม่บอกนะครับว่าน้องก็ไปสมัครทำงานตอนซีเกมที่เขมรนะ แล้วก็ทาง ทีมไทยก็เห็นว่าน้องเป็นคนไทยนะครับ ก็เลยให้ช่วยมาดูแลเป็นล่ามให้กับทีมไทยนะครับ ก็ปรากฏว่าโค้ชปาร์คก็ถูกใจนะครับ พอน้องกลับมาเมืองไทยนะครับ ก็ติดต่อกันแล้วก็ให้มาช่วยเป็นล่ามซะเลย แล้วก็เป็นเลขาให้กับทางโค้ชปาร์คนะฮะเพราะว่าโค้ชปาร์คถูกใจแล้วก็เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็คุยกับทางสมาคมเลยนะครับ ทีนี้ทุกคำทุกอารมณ์ของโค้ชปาร์คเนี่ยคือน้องมีความสามารถนะในการถ่ายทอดออกมานะฮะน้องก็โอ้โหน่ารักมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาซ้อมเห็นเขาบอกว่าเดินตามโค้ชปาร์คเกือบทุกก้าวเลย <laughs> ต้องหลบบอลอีกด้วย <laughs> และที่สำคัญนะคือน้องนี่ไม่เริ่มต้นคือน้องนี่ไม่รู้จักวอลเลย์บอลเลยนะครับเพราะว่า น้องเนี่ยชอบฟุตบอลนะฮะแต่น้องก็พยายามเรียนรู้นะฮะแล้วก็ต้องแปลแก้เกมให้โค้ชปาร์คให้ตรงแผนนะครับ เหตุที่น้องชอบฟุตบอลก็เนื่องจากว่าเพราะครอบครัวแฟนพันธุ์แท้ของสโมสรฟุตบอลชลบุรีเลยนะครับชลบุรี FC นะฮะ จนทางน้องมิวเนี่ยก็หลายท่านก็บอกว่าเนี่ยยกได้เป็นหนึ่งของสัญลักษณ์ของทีมไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับครอบครัวของเธอก็อยู่ที่ชลบุรีนะครับก็เป็นนอกจากนี้ยังเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมฟุตบอลในระดับท้องถิ่นอีกด้วยนะครับก็เป็น ข้อมูลประมาณนี้นะฮะที่เพิ่มเติมจากคลิปแรกนะครับก็น่าจะไขข้อสงสัยให้กับพวกเราได้เป็นอย่างดีนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางนักกีฬาวอลเลย์บอลชายไทยนะครับซึ่งขณะนี้ยังแข่งขันอยู่ที่ประเทศอิหร่านนะครับในการเกมชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 22 นะครับก็น่าจะเป็นเกมช่วงท้ายๆแล้วนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาโค้ชและก็น้องมิวด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโอ้โหช่วงเวลาขอเวลานอกหลายคนก็จะอยากจะฟังเสียงของน้องอีกนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงน้องนะฮะในท้ายคลิปนะว่าน้ำเสียงอันทรงพลังแล้วก็ inner มาเต็มแล้วก็แปลได้อย่างถูกใจ แบบครบเครื่องเลยนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับช่อง Jowsports นะฮะด้วยการกด Subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับมาฟังเสียงน้องกันต่อเลยนะครับ
พอโดน
ยังไม่จบเลย
จี้เข้ามาเหลือห่าง4คะแนน
เราไม่ให้แต้มเขาแล้วดิเราจะเอาแต้ม เขาบอกอีกรอบหนึ่งนะวอลเล่เขาไม่เล่นกัน 99
Okay. Go. Thailand national team.
เรามันทีมชาติไทยนะ เราไม่มีศักดิ์ศรีหรอก
We are Thailand national team.
เรามันทีมชาติไทยนะ เราไม่มีศักดิ์ศรีหรอก
We are Thailand national team.